รับนี่เป็นรักหรือเบอร์แห่งความรักเฮ้ยมาต้อนรับฉันถึงตรงนี้เลยกันเหรอ ไม่เป็นไรฉันไม่ได้อยู่ ไอ้บ้า เฮ้ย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 ไม่ใช่หรอ มันได้อะไรที่ฉันจะได้รังเกียจเกเร็วอุ้ยเชีย อุ้ยดูใครนะอุ้ยผู้ชายอุ้ยผู้ชายเป็นไหนนะอุ้ยขึ้นมาข้างบนเร็ว เข้าไปมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปเต้นยั่วให้เขาลงมา มุมนี้แหละขอเพลงหน่อย
เรามีหลายสี
อ่ะเดี๋ยวมันต้องมุมนี้สิ
เขาว่านารีมีหลายใจ แต่เธอรู้ไหมใจฉันมีใจ เดียว ทุ่มเทให้เธอถึงเธอจะมองว่าไรค่า ก็สุขอุราแม้มันจะทุกข์และขมขื่น อยากให้เธอรู้ว่าในใจ มัน
เฮ้ยคนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่หรอกเนาะ ต่อให้เต้นยั่วจนเอวหักเขาก็ไม่ลงมาอยู่ดี แต่ไม่เป็นไรความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นรถเรามี อ้าวเข้าไปซะแล้วอุตส่าห์มารออยู่ตรงนี้ตั้งนาน เข้ามาแล้วเขาก็ไปเลย เฮ้ย เอานี่ไปซะฉันให้แก เฮ้อแกคิดว่าระเบิดแค่นี้จะทำอะไรฉันได้กันเหรอ ตั้งไอวอลแค่นี้ก็จบแล้ว ไม่เป็นไรอ๋อ ลูกแรกไม่เป็นไรลูกสองเอาซะเกือบตายถ้าไม่ติดที่เราใส่กอสีเดียวเราก็คงได้กลายเป็นผีเฝ้าต้นไม้ตัวนี้ไปแล้วเอานี่ไปซะ โดนด้วย มันต้องชาร์จระเบิดนี้ไป เอาไป ฮ่าๆๆกำได้ใครก่อกำนั้นจะตามสนองเฮ้ยไม่พันยาแต่จะวิ่งเข้ามาชาร์จฉันงั้นเหรอถ้าฉันไม่วิ่งเข้ามาชาร์จแกแกก็วิ่งมาชาร์จฉันสิเคยได้ยินไหมเปิดก่อนเนี่ย เฮ้ยรู้สึกมันมีคนจะมาตุยตูดเรา ฮันแน่เจอแล้ว ตั้งไอ้วอลสองลูกเพื่อทำให้ฝั่งนั้นคิดว่าเราเล่นกาก ยิงลงไปหนึ่งทีเพื่อทำให้ฝั่งนั้นมั่นใจว่าเรานั้นไม่ได้เก่งแล้วหลังจากนั้นเราก็ตั้งไอ้วอลลูกสุดท้ายฝั่งตรงข้ามน่าจะคิดว่าเรานั้นเล่นกากเขาจะปาสกายเลอร์มาเพื่อทำลายไอ้วอลเราและหลังจากนั้นเขาจะยิงเราแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในแผนของเราทั้งหมด <laughs> เคยได้ยินไหมทำทรงกากเพื่อให้ฝั่งประมาทเฮ้ยนายตรงหลังกำแพงนั่นนะออกมาได้แล้วนายเราเบ้ได้โดนล้อมแล้วจ่อไว้ดีไว้ นั่นแหละได้ทำถูกแล้วยอมมอบตัวซะดีๆภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เขาไม่ได้เรียกว่าหมาหมูนะครับเขาเรียกว่าซับเบอร์คีคือพลัง อ้าวโอ้ยท้องฟ้าก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยวันเนี้ย ตามมาไหมตามมาไหมเฮ้ยมาละอะชุบโอ้ยเพดานอะดูเก่าแล้วเดี๋ยวจะคนต้องไปทาสีใหม่แล้วสินะ อะชุบโอ้โหเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเห็นอนาคตแต่ร่างกายเราดันตอบสนองไปด้วยสิแล้วยิงเร็วไปนัดหนึ่งเอ้ยเขายิงเราเอาคืนเอาคืน วิ่งอ้อมหลังไปแล้วก็ ตุยตูด รู้สึกว่าฝั่งนั้นจะเริ่มเหนื่อยกับการวิ่งไล่จับเราแล้วสิ เฮ้ยตกใจหมดโอ้ยดูว่าใคร อ้าว <laughs> แกวิ่งตามฉันมาตั้งนานสุดท้ายก็ต้องมาตายด้วยมือฉัน ฮันเน่คิดว่าแกเป็นผู้มาได้แกจะรอดกันเหรอแล้วนี่ไปชอ ยิงลมหลอกไปหนึ่งทีก่อนให้เขาคิดว่าเรากะแล้วค่อยเอาจริง โอ้ยใช่ว่าโอ้ยโอ้ยยิงกันแบบนี้เลยเหรอเอาสิเอาให้หมดแบ็คเลยโอ้ แกคิดอะไรอยู่นะวิ่งมาแบบนั้นนะ ตุ้ยสิครับ อุ้ยเพื่อนดาวใครทำเพื่อนเรา เฮ้ยฮันเน่คิดว่าไปผู้มาแล้วจะรอดกันเหรอตุ้ยชา ช่วยอุ้ยใครอะ ฮันนา ไม่ทะลุ มีแผนละต้องรอต้องรอเดี๋ยวมาแน่ๆเลยดูทรงละ มาละ ดีบอกเลยมันคือเพจปุยชอ อีกสองตัวมันอยู่ไหนกันนะเฮ้ยสัมผัสได้ตรงนี้แหละกระโดด ชอบหลบหลังตรงนี้โอ้โห เฮ้ย ถ้าไปตรงนั้นไปลื่นโอ้ยชักไปไปผู้หมายช่วยไม่โดดไม่โดด คิดแผนออกละกับระเบิดวางวิ่ง
เฮ้ยเพราะคุณเล่นแบบนี้ไงล่ะต้องลำบากผมต้องมาชุบเนี่ยขอบใจผมด้วยละ
ขอบใจครับ
เฮ้ยมีคนลงมาด้วยเฮ้ยเอานี่ไปหนึ่งนัด สองนัดสามนัดได้เวลาปิดหัวแบบเท่ๆแล้วไอ้เอ้ยมันต้องแบบนี้เพื่อนตายเราชุบ เพื่อนตายเราชุบ เราตาย เพื่อนตายเพื่อนตาย แรงลบ